ยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมาน้องก็ตามไปมากอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้อง ไปน้ำพี่บอละน้องสีบ่ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาจะใส่กะได้แต่ใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่นอนในนี่นาละนาพี่นอนในนี่นาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ เฮ้ ขอเสียงวัยรุ่นชัยภูมิหน่อยเลย ขอบคุณนะคะ เอาหันนี้เอายังเอาบอกคันลูกไผ่นอกคือมาสวยแค่ละนางมางามแค่ละนองแค่ละนองมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปเอาไม่คนหล่อซ้ำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาบอาบฟ้าโทฟันมาไปตาอ่อนซอนสมัยตั้งแต่ยังละอ่อนตอนนั้นสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้องสิขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้งามมาละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปเอาไม่คนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนะเอามาน้องมามาเป็นคนยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมาทำภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้อง ไปน้ำพี่บอละน้องสีบ่ได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาจะใส่ก็ได้แต่ใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนะพี่นอนในนี่นาละนะพี่นอนในนี่นาสิขอสัญญาหักจริงแค่สิขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะหน้าเวทีจ้าสุดยอดทุกคนเลย
โอ้โห ไม่แผ่วเลยนะฮะหน้าเวที
ไม่แผ่วเลยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะน่ารักทุกคนเลย ขอเสียงผู้บ่าวหน้าเวทีหน่อยค่ะ โอ้ เดี๋ยวผู้บ่าวคือเกียรติ ขอเสียงชายแท้หนะครับผม เอา มาอีกแล้วมือนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะอันไหนครับคืนนี้มีคนอกหักมาเที่ยวไหมคะส่งเสียงหน่อยเลย
โอ้โห
โอ้
คนอกหักเยอะมากเลย ใครใจร้ายทำให้ทำให้ผู้เจ้าอกหักเนี่ย
ผู้ใดเนาะสิเฮ็ดจังไหนเนาะจังสิมีครูลอยกระทงน้ำหมูเขาป่ะนี่